สวัสดีครับคุณลุงไอทีนะครับวันนี้นะครับเป็นคิวของ realme GT NEO 2 นะครับก็ ใช้มาเดือนหนึ่งนะครับเดือนกว่าๆนะครับตั้งแต่12 11 11เนาะนะครับ เนี่ยผมมีปัญหากับที่ชาร์จนะครับ จริงๆคือผมทำยังไงมันก็ไม่ขึ้น Super Dart 2.0 นะฮะตอนนี้คือเมื่อก่อนมันยังขึ้นอยู่แต่หลังจากอัปเดต รอบไหนไม่รู้มานะครับเนี่ย ไฟครับ แบตมีอยู่ 60% Super Dart ผมไม่ขึ้นนะครับ แต่ไฟมันเข้าปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานแต่ว่ามันเป็นเรื่องของบั๊ก UI นะครับ ก็ เอาเรื่องการใช้งานเป็นหลักนะครับเพราะว่า CPU อะไรพวกนี้มันก็โอเคอยู่แล้วมันแรงใช้งานได้อยู่แล้วนะครับสเปคก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็ มันก็เดือนกว่าแล้วครับที่ออกมา ราคา 13,990 บาทนะครับ แพงนะครับผมบอกเลยว่าแพง มันได้แค่แรม8แล้วก็รอม128นะครับ แต่ถ้า ได้สัก 12,000 นะครับ 12,000 ถูกเลย 14,000 แพงไปนะครับ 12,000 12,000 ได้อะไรได้แรม8รอม128 Snapdragon 870 นะครับใช้ 5G ได้นะครับใช้ได้65 วัตต์แถมมาในกล่อง ค่อนข้างโอเคกับ 12,000 ครับแต่ว่า 13,990 แพงไปนะครับไม่แนะนำให้ซื้อราคาเต็มซึ่งมันไม่น่ามีใครซื้อราคาเต็มนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นไม่น่าจะมีใครซื้อราคาเต็มคือมันมีการจัดโปรโมชั่นทุก ก็เรียกว่าทุกอะไร ทุกเกือบทุกวันนะครับ ซึ่งสมมติแอปหนึ่งคือแอป Shopee ไม่มีนะครับคุณสามารถไปหาซื้อที่มันราคาถูกกว่าในที่ Lazada หรือที่ JDCENTRAL ได้นะครับ มัน เขาบอกว่าไง มันก็ไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียวสำหรับ เรานะครับที่จะไปซื้อมันในราคาเต็ม ซึ่งเราสามารถไปหลบหลีกในการซื้อราคา ที่ถูกกว่าได้นะครับ เนี่ย JDCENTRAL เหลือ 13,590 บาทนะครับกด ซื้อมันมีคูปองลดอีกนะครับ 10% สูงสุด 1,000 น่าจะเหลือประมาณ อะไรวะ 12,591 บาทนะครับ ตอนนี้ซื้อได้เลย ซึ่ง ราคาประมาณนี้โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยว จะแบบไม่ติอะไรเยอะแยะกับราคานะครับคือต้องบอกว่าราคาเขาทำมาให้มันทำโปรโมชั่นนะครับ เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปซื้อราคาเต็ม ครับทีนี้มาพูดถึงอย่างอื่นกันบ้าง นะครับสเปคมันอะ คือถ้าบอกว่าสเปคมันจะคล้ายๆกับอีกยี่ห้อใช่ไหม แต่ว่านะครับที่ต่างกันไปนะครับแบต 5,000 มิลลิแอมที่ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ น้ำหนักเครื่องเบามากนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเบาแล้วก็ กว้างคูณยาวของมันนะครับจับได้ถนัดมืออันนี้ บอกเลยว่าดีนะครับดีมากดีมาก ใส่ที่จะตินะครับ นี่เลยครับ แคมดีลงมา เคสที่แถมมาครับใครมันออกแบบครับ เครื่องสีเขียวกับสีน้ำเงินแถมเคสแบบนี้มานะครับ ก็ต้องไปซื้อเคสอย่างนี้มาใส่ เคสใส ประมาณนี้ ครับ ติเรื่องเคสนะครับ แต่เราหาซื้อเองได้แหละ นะครับ ตัวเครื่องนะครับ จับถนัดมือดีนะครับสแกนนิ้วบนจอค่อนข้างดีนะครับจอก็ดีแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าเฮ้ยคุณจะไปใช้คำว่า ดีกว่ายี่ห้ออื่นอะไรพวกนี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่ได้เทียบกันอย่างนั้นนะครับพวกนี้มันดูที่สเปคกระดาษก็รู้แล้วนะครับว่าจอมันคุณภาพอะไรยังไง 1 2 3 4 5 ซึ่ง realme ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับเป็น AMOLED E4 ก็จริงแต่ว่า พวกค่าสีเขาไม่ได้บอกอะไรมาก็คือ เขาเร่งสีนั่นแหละนะครับพูดกันตรงๆนะครับเนี่ยเรื่องเร่งสีเนี่ยเดี๋ยวยาวครับ เพราะว่ามันยาวมาถึงกล้องนะครับ กล้อง ถ้าบอกว่า กล้องติดเครื่องห่วยแตกก็ ไม่เชิงนะครับแต่ว่า มันเร่งสีเกินไปซึ่ง มันเร่งสีมากๆแล้วมันไม่สวยครับ ใครจะบอกว่าดีคือถ้าชอบเร่งสี ก็ใช้ไปครับผม Gcam ลงไว้3ตัวนะครับเนี่ยเห็นไหม ลง Gcam ไว้3ตัวนะครับคือ รับไม่ได้ครับกับสีที่เขาจูนมาคือมัน แย่นะครับ ถ่ายแล้วมันแบบ ยิ่งไปถ่ายวิวอะแบบเขาจะมีสีอะไรแบบ มันจะแปลงออกมาหนึ่งสีเลยนะครับคือ ไปใช้ Gcam ได้นะครับใช้ Gcam ตลอดไม่ใช้กล้องติดเครื่องเลยนะครับ พูดถึงเรื่องกล้องนะครับกล้องหน้าดีดีมากนะครับ ต้องบอกว่าไงคือ มันก็เป็นซอฟต์แวร์ของ Oppo นะครับที่หรือ Realme เนี่ยที่เราใช้กันเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับ มีโหมดบิวตรง beauty อะไรพวกนี้ครับปรับโหมดรูปคนแล้วก็ปรับอะไรเนี่ย นะ มันดีครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกรูปนิ่งภาพนิ่งที่ใช้มันปกติบ่อยๆเนี่ยครับ มันเร่งสีนะครับแล้วจอเขาก็เร่งสีด้วยมันก็เลยไปกันใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นก็ Gcam ช่วยได้นะครับอันนี้พูดกันตรงๆว่าสำหรับใครที่คิดว่าจะซื้อไปจริงจังถ่ายรูปนะครับ ซื้อไปแล้วก็ Gcam ครับ นะ ส่วนกล้องหน้าเขาโอเคอยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่ถามว่าในราคานี้มันดีไหมมันก็โอเคแหละ แล้วก็อย่างน้อยมันก็ลง คือถ้าแอปติดเครื่องมันเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถไปใช้กับ เขาเรียกอะไรนะ แอป Third Party อย่าง Gcam ใช้ Snap อะไรนะ Open Camera นะครับ หรือว่าแอปถ่ายรูปอื่นๆอ่ะ มันใช้ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ผม คือติเรื่องแอปติดเครื่อง แต่คือความจริงฮาร์ดแวร์มันดี เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายไปใช้แอปอื่นแค่นั้นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งผมว่าจะไปติเขาว่าเฮ้ยกล้องถ่ายรูปห่วยแตกอะไรพวกนี้มันก็ไม่แฟร์เท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็ ต้องบอกว่าแอปติดเครื่องมันไม่ค่อยดี เอางี้ดีกว่านะครับ จูมาเวอร์ไป ครับ เล่นเกมก็ ยังไงอะ ก็ Snapdragon 870 นะครับ แล้วก็มีเรื่อง Touch Sampling Rate ที่ไม่รู้ว่าเขาใช้แอปไหนนะครับ เขาถึง test ได้ 600 นะครับ เขาไม่ได้แจ้งไว้อย่าง บางยี่ห้อนะครับ เขาจะบอกว่าโอเคนะคุณต้องใช้แอปนี้นะครับ แล้วก็แตะ 1 นิ้ว เข้าไปนะครับ มันจะ เขาเรียกนะ มันก็จะ ได้ Touch Sampling Rate ที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เคลมไว้ที่ 600 ยังไม่เจอแอป ยังไม่เจอเกม นะครับ คือ default เนี่ยมันจะประมาณ 300 นะครับ คือประมาณครึ่งหนึ่งของที่เขาเคลมไว้นะครับ อันนี้คือทุกยี่ห้อเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าง Realme 11T Pro พวกนั้นก็ 240 นะครับ เข้าเกมก็เป็น 480 ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เป็น 480 ไอตัวเนี้ย 300 ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ จาก GTA นะ คือยังไม่ คือเกมที่ลงไว้ในเครื่องนะครับ มี Cookie Run Kingdom นะครับ มี Genshin Impact PUBG ROV 4 เกมนี้ ไม่ได้สักเกมครับ ไม่ได้ 600 นะครับ อันนี้ แต่ นะครับ 300 มันดียังไง 300 อย่างที่บอกเมื่อกี้ Xiaomi 11T Pro นะครับ ขนาด 11T Pro นะ ยังได้แค่ 240 ถ้าเราใช้กับ Shopee ล่ะนะครับ กับ Lazada กับ JDCENTRAL นะครับ ในการกดแย่งของมันดีกว่าแน่นอนครับ เพราะว่ามันได้มาอีก1ส่วน 60 เซก นะครับ ก็คือระดับเสี้ยววิครับ นะครับ กล้องจบไปแล้วนะครับอ๋อแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆนะครับ ถึกมาก แล้วก็ ชาร์จเร็วด้วย ซึ่ง ก็อย่างที่บอกไปนะครับ บนๆมันก็คือเรื่องของที่ชาร์จ มันหา third party ยากนะครับ แล้วมันก็หา ของ เอาที่มาใช้ด้วยกับมันยาก คือต้องซื้อตัวเนี้ยเท่านั้นนะครับ ไอ้ตัวนี้ ก็วิ่งแค่ 30 วัตต์นะครับ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ 22 วัตต์กว่าๆเองนะครับ ที่เขา ที่ซื้อมานะ อันนี้นะครับ เป็น เรียกว่าของเทียบแล้วกันนะครับ ก็ คือขึ้น คือ Super Dart แหละนะครับไอ้ Dart Charge อะ Dart Charge 2.0 น่ะมันขึ้นนะครับแต่ว่าไฟมันวิ่งไม่ถึงซึ่ง อันนี้มันไม่ใช่ความผิดเขานะครับ คือที่เขาแถมมามันจบนะครับแต่คำถามคือถ้าเกิดว่าสายพังหาซื้อที่ไหนที่ชาร์จพังหาซื้อที่ไหนอันนี้ฝาก คิดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไปใช้ที่ชาร์จอื่นมัน 10 วัตต์เท่านั้นนะครับล็อกไว้หมดเลยนะครับก็ต้องไปซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับ300นะครับไม่ถึง ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ชาร์จช้าเอากันครึ่งนึง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอไปแล้วเนาะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับหน้าจอก็สีสันฉูดฉาดดีนะครับ ก็ Touch Sampling Rate อย่างที่บอกไปเมื่อกี้300นะครับ300ใครเจอแอปที่วิ่งได้600บอกด้วย นะครับ การแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ก็ตามสไตล์ Android 11นะครับมาบ้างไม่มาบ้าง นะครับ ก็ไปอย่าลืมไปตั้งค่าประหยัดพลังงานนะครับใครบอกว่าเร็วมีไม่ต้องทำนะครับผมเถียงเลยต้องทำนะครับ ต้องทำถ้าเพราะว่า คือบางคนอ่ะไม่ได้ใช้ มือถือบ่อยครับมันก็จะดับไปนะครับอย่าลืม อย่างนี้นะครับเข้าไปที่ Messenger แล้วก็ไปที่การใช้แบตเตอรี่นะครับ เป็นการเบื้องหน้านะครับเบื้องหลังเปิดไว้ด้วยครับ ให้เรื่องอัตโนมัตินะครับเพราะจริงเมื่อกี้ผมเปิดไว้แค่อัตโนมัติเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเบื้องหลังนะครับ มันก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยแจ้งเตือนผมนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดไว้นะครับอาจจะเป็นแบตเตอรี่ไปแล้วเนาะแล้วก็มีการอนุญาตแอปนะครับอย่าลืมไปเปิดให้มันด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็ไม่ได้เปิดไว้นะครับ ครั้งนะครับจะใช้ก็ถามนะครับอันไหนที่มี ถามทุกครั้งให้กดถามให้กด ไปนะครับอันไหนที่มันอนุญาตอะไรก็อนุญาตให้มันให้หมดครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆ Android 11 ทุกรุ่นทุกเครื่องนะครับควรจะมา เซตมันนะครับ ให้มัน เป็นแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันแจ้งเตือนเรา ดีๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับและการแจ้งเตือน มีอะไรไหมต้องพูดถึงนะครับอ้อนะครับเรื่องสำคัญเลยนะครับ Wi-Fi มาดูครับว่าตอนนี้มันต่อ 2.4 หรือ 5 กิกะเฮิรตซ์อยู่ โอ้ ดีงามนะครับตอนนี้ต่อ 5 กิกะเฮิรตซ์อยู่คือเวลาผมออกใจไปจากบ้านนะครับแล้วกลับเข้ามาที่บ้าน มันจะต่อตัว 2.4 นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคนอื่นสังเกตกันหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้มันต่อ 5 กิกะเฮิรตซ์แล้วนะครับคือมันเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ แต่ พูดอะไร โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ realme GT NEO 2 5G คุ้มถ้าคุณได้ราคา 12,000 ถ้วนครับลงไป 12,500 ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อราคาเต็มนะครับ มันจัดโปรบ่อยมาก แล้วก็จัดตลอดจัดทุกวัน อย่ามาบอกว่าซื้อ 14,000 แล้วคุ้มตีมือนะครับ มันซื้อราคาโปรได้ตลอดทุกวันนะครับ แทบจะทุกวันอ่ะผมยังไม่เห็นวันไหนว่ามันแบบ มีขาย 14,000 13,990 อ่ะคือผมยังไม่เห็นเลยว่าแบบมันจะมีสักวันหนึ่งที่แบบทั้ง3แอปมันพร้อมใจกัน ตั้งราคา 13,990 บาท แล้วไม่ใช้โค้ดส่วนลดอะไรเพิ่มไม่ได้นะครับ ถ้าไปซื้อราคาเต็ม มันมาซื้อได้ถูกกว่านั้นนะครับเครื่องนี้ก็หมื่นต้นๆนะครับ บางคนกดไปถึง 8,000 8,000 ปลายๆก็มีนะครับ <laughs> ก็ นั่นแหละลองดูนะครับ คือข้อสังเกตของรุ่นนี้คือ คุณไม่สามารถซื้อ คุณอาจ ความถูกความแพงของมันอยู่ที่ความสามารถในการซื้อของคุณนะครับ เอางี้ดีกว่า คือมันคุ้มค่าของมันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ ไปก่อนแล้วผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ ครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ